ออกอยู่บ่ มีอันเดียวบ่
สิวเป็นบ่าว กำลังสิเป็นบ่าว พี่น้องเอ้ย
ได้ไป
เดี๋ยวนะ ดูอีกก่อน
นี่ เปลี่ยน ไป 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 เชิญ เชิญ
เราใส่เขามาอันนั้นให้เฮ็ด
เชิญ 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 สิถูห้องถูหับ
สาธุ พ่อบ้านใจกล้า ตบมือรัว
ๆ สิมาสาธุอีหยังล่ะ เลยเบิ่งห้อง ห้องคือจังแห้งนี่ ต้องเมี้ยนก่อนสิถู <laughs> เดี๋ยวไปไม้ถูกันนะแป๊บนึง ฮัลโหล สวัสดีครับผม ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ Channel PYB Finland Channel สวัสดีครับผม ช่อง PYB รายงานตัวอีกแล้วนะครับผม แพรวพราวแสงทอง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาอีกแล้ว บางคนก็อยากถามว่า อยากเห็นห้องนอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าซั่น นอนที่ไหนว่าซั่น กะสิบ่นอน ไปนอนอยู่หนอกไก่ดอก มันอยู่เทิงเตียงนี่ล่ะ ตอนนี้ถูเฮือนพี่น้องนะครับผม เพราะว่าบ่ได้ถูหลายมื้อซะเหลือเกิน ไม่ว่าหลายมื้อถอดหลายเดือนแล้ว มื้อนี้ว่างก็เลยถูนะครับผม ตะกี้อยู่เมืองนอกก็เฮ็ดงานทำความสะอาดเด้อพี่น้อง ทำความสะอาดข้าเจ้า ไปหาถูน้ำโรงพยาบาล แต่ว่าสิบ่เคยใส่ดอก เมืองนอกบ่มีดอก อยู่เมืองนอกมีแต่แบบไม้ใหญ่ๆ แล้วก็จุ่มน้ำ ถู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  เขาเบิ่งในพี่น้อง บอกคุณหญิงนี่นี่ คุณหญิงเพิ่นเอาไว้นั่งแต่งหน้า เวลาเพิ่นอันอาบน้ำเสร็จแล้วเพิ่นก็สิมานั่งอยู่นี่ แพรวพราวเนี่ย แพรวพราวเนี่ยเพิ่นสิในห้องดากเพิ่น เพิ่นก็สิมานั่งอยู่กระจก เพิ่นก็สินั่ง เพิ่นก็สิเป็นผู้หญิง เพิ่นก็สินั่งแบบนี้ บ่แม่นเพิ่นไปนั่งจังซี่เด้อพี่น้อง เพิ่นนั่งจังซี่ล่ะ แต่งหน้า เพิ่นก็สิแต่งหน้ากับบอกเพิ่นอยู่สิล่ะ นี่ล่ะกระจกหม่องเพิ่นนั่งประจำอยู่หม่องนี้พี่น้อง อันนี้บ่ห้องดากเพิ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเดียวเท่านั้น <laughs> อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเดียวนะ ไม่เห็นครีมนะ อันนี้ก็สิเป็นพวกครีมพวกหยังอยู่ในซีพี่น้อง ไม่มีโต๊ะเครื่องแป้งถาวร เพราะว่าเราเดินทางบ่อย เราย้ายถิ่นฐานบ่อยพี่น้อง ไปดูมาดูกับแบบเฮ็ดแบบจำลองไปพี่น้อง ชั่วคราวไปนะครับผม ครีมกะอย่างที่พี่น้องเห็น บ่ใครใช้เป็นกระปุกละลายพี่น้อง เอาหลายๆกระปุกมาเทร่วมกันนะครับผม เอาหลายๆกระปุกมาเทรวมกันก็เป็นครีมกระปุกเดียวเราก็จกท่าเลยนะครับผม รีวิวของเราแบบสั้นๆ แบบฉบับสั้นๆนะครับผม มุมนี้ก็เป็นมุม เวลาแพรวพราวไล่หนีก็สิมานอนอยู่ข้างล่างพี่น้อง ก็จะผ่าเอาปูของนี่พี่น้อง เพิ่นก็สินอนเทิงนี้ อันนี้คือเตียง 895 ฟุตพี่น้องนะครับผม เตียงนอน มีขอบมีหยังก็ว่ากันไป นี่ เวลาเสี่ยงเงินก็บ่ให้ ก็เสี่ยงหม่องนี้พี่น้อง เสี่ยงเงินได้เงินมาก็เสี่ยงเขานี่ล่ะ แพรวพราวก็บ่เห็น แล้วก็จะมาเอานี้ เทื่อละ 20 บาท อันนี้ก็เป็นมุม มุมนั่ง มุมหยังพี่น้อง ส่วนมากมีแต่ของหก หกหยังว่าตี หกเสื้อผ้า ซื้อมาไม่ใส่ไม่ทันนะครับ นี่ดู ใส่บ่ทันพี่น้อง ใส่ไม่ทัน เห็นบ่นี่ พวกข่อยซื้อมีแต่ของมันตลาดนัดพี่น้อง พวกข่อยบ่ซื้อของแบรนด์เนมเทื่อ เพราะว่าเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยนะครับผม เปลี่ยนเสื้อผ้าดุ เปลี่ยนเสื้อผ้าดุ สิถูจากข้างในเข้ามาก่อนเพียงเดียว อันนี้เตียงนอน ที่พี่น้องเคยเห็นในคลิปดูแหละพี่น้อง เป็นหยังคือซื้อเตียงใหม่วะตี ก็อยากนอนเตียงใหม่อะ เป็นหยังบ่ล่ะ ไม่อยากนอนเตียงเก่าน่ะ
เหรอ
เออ กูไปใส่เขาไปนอนเตียงเก่าวันนี้ ผ้าปูเขาก็โละออกเบิดทุกอย่าง
ใครถาม
ผ้าปูที่เขาก็โละออกให้เบิด ระวางสิล่ะ เคยฟังอยู่บ่ เตียงเคยอยู่ เฮาเคยนอน ปลอกหมอนที่เฮาเคยใส่ ทำอะไรพี่น้อง พี่น้องก็จะหูอยู่ ก็ตลก คอยสู้ของมัน ตามจริงแล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย เขาไม่ได้จะเป็นคนแบบมักเฮ็ดเฮือนเฮือนเลยพี่น้อง แต่กี้อยู่ฟินแลนด์นี่เฮ็ดแต่นำห้องเจ้าของห้องนอนนี่ โอ้ย มันเป็นของคุณชายตะกี้นะ ตะกี้อยู่เมืองนอกเนาะ มีห้องนอนใหม่ก็สิแบบว่า เป็นของเจ้าของก็สิว่าเฮ็ดแบบว่า ซื้อนั่นซื้อนี่มาใส่สินะ หาแนวซื้อใส่ เขามักไม้ถูดอกมันหน่อย แต่ว่าเขาก็ต้องใส่เพราะมันมีแค่นี้ อยู่เมืองนอกมันจะมีน้ำยาถูพื้นของมันเองนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่ไทยแลนด์บ่ค่อยได้ซื้อ เขาก็เลยพาเฮ็ดเอาน้ำยาพนมมาไทย มาใส่ให้มันหอมพะนะพี่น้อง คนก็เคยเห็น ให้มันหอม ตัวเครื่องแป้งก็ยังมีแต่อย่างพี่น้อง หกอึ้งตึงอยู่ อย่าเบิ่งหลายพี่น้อง นี่แหละ ซ้ำนี่แหละ มีแต่ของข่อยดิ ของแพรว <laughs> ของแพรวพราวเขาอยู่ในกระเป๋า เครื่องสำอางของแพรวพราวอยู่ในกระเป๋านะครับ แต่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ดูสิ โต๊ะหนึ่งนี่ของผมหมดเลยนี่ โต๊ะนี้ของผมหมดเลยนะเนี่ย โต๊ะนี้ของข่อยหมด ผู้เดียว สวยๆ หวานๆ เปิดพัดลมน้ำ เปิดแอร์ได้ให้มันแห้งพี่น้อง เพิ่นอาบน้ำเสียงดังโจกโจกอยู่นั่นนะ เพิ่นอาบน้ำนู่นนี่นั่น คุณหญิงตื่นขึ้นมาทานอาหารแล้วก็อาบน้ำ แล้วก็ซิกมีเป็นรายวัน <laughs> ดีนะอาบน้ำไปบ่ได้ยิน มื้อนี้เป็นพ่อบ้านใจกล้าหนึ่งวันพี่น้อง ห้องสะอาดก็บ่งบอกถึงตัวเราไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วหกอึ้งตึ้งอยู่ <laughs> ห้องสะอาดบ่งบอกถึงตัวตนเลยดิ เข้ามาแล้วหกอึ้งตึ้ง มันก็สิบ่งบอกว่าจะเป็นคนจังไดเนี่ยออกกำลังกายแพ้วๆเนี่ยยกน้ำหนัก เพื่อจะยกอยู่ปีละปีละเทือ สิยกอยู่บ้านปีละเทือนั่นล่ะ ตกแค่ตีนเท่านั้นดิ ถูน้ำซอน้ำซอย บ้านหลังนี้ฝุ่นหลายเพราะมันอยู่ทงหน้ามันอยู่กลางทง ถูมือนี่มืออื่นมาฝุ่นแล้วนะครับผม ถูวันนี้มาฝุ่นแล้ว ไว้นี่ก็สิไปสร้างสตูดิโออยู่ข้างหลังก็สิไปนอนอยู่สตูดิโอดอก สร้างทำร่องใหม่ปัญหาเพิ่นไล่เฮาหนี สิได้มีหม่องซุกหัวนอน ถมดิน โจกดินอยู่ในสามาถม
อย่ากวน
อาบแล้วบ่น้ำ
อาบกำลังอาบ มากวนทำไมล่ะ
คืออาบโดนแท้
อย่ากวนนี่ไง
ให้ไปอาบซอยบ่
บ่
มาสิไปถูหลังให้
ไม่
สบู่ตกเลยนะ
ไม่ต้อง
เหรอ แปรงฟันหรือยัง ขัดส้วมหรือยัง
เธอมาขี้ก่อนที่ฉันจะอาบน้ำฉันเหม็นขี้เกือบตายใช่ไหม
อะไรนะ พูดดังหน่อยสิ ไม่ได้ยิน
ก่อนฉันจะอาบน้ำน่ะที่หลังเธอก็ต้องมาขี้หม่องนี้นะมันเหม็นเลย
ใครจะไปรู้ว่าเธออาบน้ำ ฮะ
มาขี้ไว้ให้เขาดมเหม็นมาสั่น
ดมรู้ว่าภาษาขี่ซื้ออื่นยังดมอยู่
ขี้เธอน่ะมันเหม็นกว่า
เป็นบ้าเด้อ ขี่ฉันหอมที่สุดในโลกเด้อเธอ กินลาเวนเดอร์
ฉันกดชักโครกสามเทื่อยังบ่เซาเหม็นอยู่
ว่าฉันกินสตอหรือเปล่า
ก็กินอะไร
เธอจะมาว่าฉันอันนี้บ่ได้นะ มันเสียหายฉัน
ฉันบอกความจริง
สิเสียหายกัน เสียหายต่อการขี่ของฉัน พื้นก็เสียว่าการมากินขี้ฉันที่บันนี่ เธอบอกสินะ
บอกไว้ที่ตำป้าตำเลย
ฟ้าวอาบฟ้าวไปถ่ายคลิปให้แฟนคลับเบิ่งเด้อแฟนคลับคิดฮอดแล้วนะ เข้าใจป่ะมามี่
จ้าเดี๋ยวดี
มามี่รักแดดดีหรือเปล่า
บอ
ทำไมอ่ะ
ขี้เหม็นเกินไป
<laughs> มามี่
อย่ากวนนะ เสียอรรถรสในการอาบน้ำนี่
สิมาแสตัวยังไปอาบน้ำซื้อฮุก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 ซื้อตัว อันนี้ห้องยังพอกระบอกจะเกิดดอกเฮ็ดยังบุ โอ้พี่น้องมาถามมาอันเตียงยังที่ห้องเฮือนเรานี่เตียงหลายเด้อพี่น้องเตียงหลาย ห้องเราสี่กับเตียงบักใหญ่หนึง เบิ่งได้บ่วะเมื่อใดเห็นบ่หกมันบ่
ใจเย็นๆบ่พวก
อันนี้ก็เป็นมุมมุมหนึ่งพี่น้องให้เบิ่งแค่มุมนี้เด้ออันนี้เป็นมุมขายแป้งเฮ้านะครับผม นาตีมาเบิ่งห้องของนาตีเนาะ อันนี้เป็นห้องกระจกย่างดีนาตีคนใดที่ถามว่านาตีอยู่ตรงใดกินอยู่ไหนดีดูห้องนาตีนะครับตีกระจกอย่างดีมีแอร์ด้วยมีแอร์คอมพิวเตอร์ด้วยนะครับผมนาตีน่ามีแอร์นั่ง
โซ่ป้าไปอยู่ยังไง
นี่ นาตีนอนอยู่ นะครับดูของนาตีเนี่ยรีวิวของนาตีเนี่ย
เก็บด้วยนะนัด
หกแล้วก็แห้ง เจ้าไหนก็จะมีข่าวนัตตี้สีสางงูตัดงูกัดตายหาห้องนอน เนื่องจากหกเสียเหลือเกิน โซฟาก็หัก เบิ่งเลยพี่น้อง เตียงนอนพระเอก ห้องกุยกุยกุยห้องน้ำเป็น ถามมาอาบน้ำที่ห้องนอนบ้างหรือเปล่าทำไมปุยจังเลย นะครับ ห้องเสียที่ไป
พอแล้ว
โอเคพี่น้อง เจอกันตอนรอบบ่ายอันนี้รอบเช้า มาสีเตียงพี่น้องว่าตอนบ่ายถ่าชมคลิปด้วยพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า